สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตี mini boss อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในทะเลฟอนเทนเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง นะทุกคน ตำแหน่งเขาก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ บริเวณทางตอนเหนือของ ทะเลสาบฟอนเทนนะนะ ใกล้ๆกับเมโลพีดนะครับ ขึ้นมาทางเหนือนิดนึงเนาะ แถวนี้ก็จะมีตัวของแมงกะพรุนให้จึ๊บนะครับ พอจึ๊บเสร็จทุกคนก็จะเห็นครับ เขาก็จะอยู่ตรงนั้น เห็นไหม เออ เจ้าตัวเหมือนตัวแมลงอะไรสักอย่างแมลงน้ำเนี่ย นะครับ มาดูความโหดของเขากันหน่อย มาถึงเข้ามาใกล้ไม่เป็นไรนะ เออเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ไม่เป็นไรว่าอะไรล่ะ เอาแล้วแล้วครับทุกคนครับ ผู้พิทักษ์แห่งสวงสวรรค์ครับ โอ้โห พยายามบินไปรอบๆเวลาเขายิง โอ้โห มีพุ่งชนด้วย โหดด้วย โหดด้วยนะทุกคนนะ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะ เออ พยายามหลบอยู่หลังเสาตรงนี้แล้วกันครับทุกคนครับ เราจะใช้วิธีการสู้โดยการวางระเบิดไปหลังเสานะครับทุกคนครับ ตุ้ม แบบนี้ครับทุกคนครับ เออ พยายามหลบหลังเสาเพราะว่า อ่า skill เรามันทะลุเสาได้ แต่ skill ของตัวของแมงกุจินี่มันทะลุเสาไม่ได้นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเราหลบอยู่หลังเสาอะปลอด โอ้ กำลังจะพูดว่าปลอดภัยตายไปหนึ่งตัวละ ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับทุกคนครับ ตุ้มเขาให้ ตุ้มเขาให้ มันไม่ยอมเข้าใกล้ครับ เราหลบไปก่อนครับ หลบไปก่อน เนี่ย เวลามันฟองน้ำมันปล่อยออกมาก็ให้เสาบังไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยระเบิดเข้าไปที่เสาครับทุกคนครับ เออ ให้มันระเบิดทะลุข้ามเสาไปแบบนี้นะ เออ คืออย่างเงี้ยก็ลด damage มันได้หลายอย่างครับ ระวังท่าเดียวที่ท่าอันตรายที่สุดคือท่าพุ่งชนอ่ะ นี่ครับทุกคนครับ พุ่งชนแล้วครับ พยายามอยู่ให้อยู่ตรงข้ามเสานะ เออ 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 นี่คือมันปล่อยท่าอะไรมา มันก็โดนเสาบังไว้นะครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เย้ ชนะแล้วนะ ชนะก็จะได้รับความสำเร็จมานะครับ แต่ว่าเราต้องสูญเสียพี่นิวิเลตไปหนึ่งตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ